สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมื้อนี้ก็มาพอกับ มาลัยทองเสียงพิณนี่ครับก่อนส่งงานนะครับนี่เนาะ พิณโปร่งนะครับเนาะโปร่งไฟฟ้ากับไม้กวางแดงครับ สีสันสวยงามครับเนาะก่อนส่งงานมื้อนี้นะครับเนาะจักหน่อยครับ สามสายสิบห้าเฟสครับพี่น้องเพิ่งทำเสร็จครับกำลังสิห่อส่งนะครับเนาะ ให้ชมความงามมันครับผมสามารถสั่งทำได้ครับ คนผู้ให้เสียงดีกับเราพี่น้อง อันนี้เป็น หนึ่งวันลุ่มนะครับหนึ่งโทนแล้วก็ อันนี้ใบมีดย่างดีนะครับอันนี้โกไฟนะครับเนาะ ฟังเสียงโปรมันครับ สดๆนะครับเนาะ กับคนผู้ให้เสียงดีครับ นี่ฟังเสียงสดๆนะครับเนาะอันนี้ ฟังเสียงปากไฟฟ้าครับ มิดสี่เหลี่ยมครับเนาะ นี่ปรับ ถุ่มแหลมครับเนาะ อันนี้อัดสดๆนะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเนาะ เสียงกังวาน พุ่งครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับเนาะราคา บ่แพงครับผม กันเองครับโอ้สวยงามครับพี่น้อง ฟังเสียงมันครับ เสียงประมาณนี้ครับพี่น้องดังดีครับ อย่ามาท่านทรงนะครับน้องกำลังสีห่อครับ ไประยองเลยบ่ครับพี่น้อง มันมีสายพายนะพี่น้องเล่นเล่นบ่ค่อยถนัดครับพี่น้องเอา ประมาณนี้นะครับเนาะ ว่าจะรีวิวมาแรงบ่ได้รีวิวครับเอาให้ฟังเสียงสดๆนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสามารถ สอบถามรายละเอียดได้นะครับเนาะ ศูนย์ แปด สาม หก หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่งครับอาจารย์ต้นมาลัยทองนะครับเนาะก้นผู้หายเมืองขอนแก่นครับ จะได้พิมพ์งามๆราคา ย่อมเยานะครับเนาะนี่ครับไม้ชิ้นเดียวครับ บ่ได้ต่อข้อครับลูบิดอย่างดีครับ ขอบคุณครับ